ดิฉันนางสาว kanokwan ชิดภูลนะคะนักศึกษาชั้นปีสี่นะคะ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ในปัญหาพิเศษในหัวข้อของดิฉันนะคะ เป็นการศึกษาของอุณหภูมินะคะที่มีต่อ สารสกัดกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบนะคะเป็นผลผลิตทางเกษตรนะคะที่ได้รับความนิยมนำมาแปรรูปเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ในการแปรรูปกระเจี๊ยบที่สามารถยืดอายุในการเก็บรักษานะคะ ก็คือการทำกระเจี๊ยบผงนะคะ เพราะสามารถเพราะสะดวกต่อการบริโภคและสามารถเก็บรักษาได้นานขึ้น ในงานวิจัยนี้นะคะ จึงทำการศึกษาเกี่ยวกับ สารกระเจี๊ยบสกัดกระเจี๊ยบด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ คือการสกัดด้วยน้ำแล้วก็ทำการศึกษา ของอุณหภูมินะคะ ที่มีผลต่อปริมาณสารสกัดกระเจี๊ยบและศึกษาการยอมรับนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและนำไปพัฒนาในผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ ในวัตถุประสงค์นะคะของปัญหาพิเศษนี้นะคะ เพื่อศึกษา ถึงอุณหภูมิและระยะเวลาที่มีผลต่อปริมาณสารสกัดกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะ เพื่อศึกษาการเปรียบเทียบค่าสีระหว่างสารสกัดจากกระเจี๊ยบ แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบสดนะคะ ประโยชน์ที่จะคาดว่าได้รับก็คือนะคะ เป็นแนวทางในการศึกษาการใช้สารสกัดจากพืชธรรมชาติ แล้วก็เป็นเพื่อให้ผู้ผู้บริโภคเกิดการยอมรับในด้านกลิ่นรสสีแล้วก็ปริมาณนะคะ ในขั้นตอนการวิจัยในการวิจัยครั้งนี้นะคะ นำกระเจี๊ยบนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมกับน้ำนะคะ มาผสม ในอัตราส่วนหนึ่งต่อสามนะคะ หนึ่งต่อสาม แล้วก็จากนั้นก็กรองด้วยผ้าขาวบางแล้วก็นำน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ไปอบที่ไปให้ความร้อนที่อุณหภูมิต่างๆนะคะ คือ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะคะ และระยะเวลาที่กำหนดก็คือ สิบห้า แล้วก็ สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำน้ำกระเจี๊ยบนี้เข้าตู้อบนะคะ เมื่อแห้งแล้วเราก็จะนำ ไปชั่งน้ำหนักนะคะ เพื่อจะดูว่าอุณหภูมิไหนและระยะเวลาไหนที่ให้ปริมาณ กระเจี๊ยบมากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อ คัดเลือกสูตรที่เหมาะสมนะคะ ที่มีปริมาณกระเจี๊ยบมากที่สุดนะคะ ก็จะนำไปเทียบค่าสีระหว่างสารกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบสดนะคะ ในส่วนที่นี้นะคะยังไม่มีผลการทดลองนะคะ เราก็จะนำเสนอในภายหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ